พุทธบริษัททั้งหลาย ณ บัดนี้ถึงเวลา ของการฟังปาฐกถาธรรมะ อันเป็นหลักคำสอนในทางพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ทุกท่าน อยู่ในอาการสงบ พวกที่เดินก็หยุดเดินได้แล้ว หาที่นั่ง ในบริเวณนั้น นั่งพักให้ดี แล้วตั้งใจฟังด้วยดี เพื่อให้ได้ประโยชน์อันเกิดขึ้น จากการมาวัดตามสมควรแก่เวลา วันนี้ได้มีนักเรียน นางพยาบาล ของ มหาวิทยาลัยสยาม มาร่วมฟังธรรมด้วย แล้วจะมาพักอยู่ที่วัดเรียกว่าเข้าค่าย เป็นเวลาสามวัน เพื่อจะได้ศึกษาปฏิบัติธรรมะ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไป ในระยะเดือนนี้ เมื่อวันที่ห้า วันที่สี่ ในหลวงได้มีพระราชดำรัสแก่ ข้าราชการทั่วไปตลอดจนถึงประชาชน มีคนไปเฝ้าถวายพระพร และฟังพระราชดำรัสกันเป็นจำนวนมาก ปีนี้ในหลวงท่านไม่ยืนพูด เพราะว่าสุขภาพของพระองค์ท่านไม่สู้จะดีนัก เลยให้นั่ง พูดให้คนฟัง คนฟังก็ไม่ได้ยืนฟัง ปีก่อนๆในหลวงท่านยืนพูด คนฟังก็ยืนฟังกัน พูดนาน ตามสมควรแก่เวลา แต่คราวนี้ท่านนั่งแล้วก็มีพระราชดำรัส เป็นข้อความง่ายๆ แก่ประชาชนทั่วไป ทรงเตือนนักการเมือง ให้ทำอะไรให้มันถูกต้อง อะไรต่างๆหลายเรื่อง ญาติโยมคงจะมีโอกาสได้ฟังกันบ้างแล้ว การกระทำเช่นนั้นขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการทรงเตือน ให้เราทั้งหลายได้นึกถึงธรรมะ ได้ปฏิบัติธรรมะกัน เพราะการปฏิบัติธรรมเป็นเหตุให้เกิดความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นในบ้านเมืองของเรา พวกเราทั้งหลายที่สนใจในการศึกษาธรรมะ มีคำบาลีว่าธรรมะกาโมภวังโหติ แปลว่าผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญ ใคร่ธรรมหมายความว่าใคร่ที่จะศึกษา ใคร่ที่จะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ย่อมมีความเจริญ หรือพูดง่ายๆว่าผู้สนใจธรรมะ ย่อมมีความเจริญ แต่มีอีกคำหนึ่งว่าธรรมเดชสีปราภโว ธรรมเทศสีปราภโวแปลว่าผู้ชังธรรม เป็นผู้เสื่อม ชังธรรมก็คือไม่สนใจศึกษาไม่สนใจปฏิบัติ ไม่เห็นประโยชน์ของธรรมะ แล้วก็กลายเป็นคน ไม่ ชอบธรรมะ เกลียดธรรมะ ชวนให้ไปวัดนี่เหมือนกับลากแมวข้างหาง ไม่อยากจะไป แต่ถ้าชวนไปเที่ยวไปสนุกแล้วก็ตีปีกปุ๊บพับ แล้วก็ไปกัน อย่างนั้นเขาไม่ชอบธรรมะ ที่ไม่ชอบธรรมะก็เพราะว่าธรรมะสอนให้ ไม่หลงไหลไม่มัวเมาในสิ่งไร้สาระ ไม่ให้เพลิดเพลินยินดี ในสิ่งที่มันสิ้นเปลืองไม่มีประโยชน์ เขาไม่ชอบ เพราะเขาเกิดมาเพื่อความสนุก เพื่อกินเพื่อเล่น เพื่อเพลิดเพลิน ในเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าธรรมะสอนให้ไม่เพลิดเพลิน มัวเมาสนุกสนานในสิ่งเหล่านั้น เขาก็ไม่ชอบ เขาอยากกินอยากเที่ยวอยากเล่นอยากสนุก ในรูปต่างๆหาความเพลิดเพลินในด้านนั้น เป็นความเพลิดเพลินด้านต่ำ ด้านไม่ก้าวหน้าเท่าใด ชีวิตย่อมตกต่ำเกิดปัญหาบ่อยๆธรรมะสอนให้เราขจัดปัดเป่าความคิดไม่ดี การพูดไม่ดีการกระทำไม่ดี การคบคนที่ไม่ดี การไปสู่สถานที่ไม่ดี เขาไม่ค่อยชอบ เพราะเขาชอบในทางตรงกันข้าม จึงไม่อยากสนใจในธรรมะ แต่ถ้าเมื่อใดมันมีปัญหา มีความทุกข์เกิดขึ้นในชีวิต ก็คิดถึงธรรมะคิดถึงพระ แล้วก็ไปหาพระ แต่ว่าการไปหาพระถ้าไปแบบโง่ๆมันก็ไม่ได้เรื่องอะไร เช่นว่าไปหาพระเพื่อให้ทำพิธีไสยศาสตร์ ให้ไปหาหลวงพ่อให้เขกกบาล เห็นโทรทัศน์ออก นายตำรวจคนหนึ่งแกกลุ้มใจ เลยไปหาหลวงพ่อนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปเลย ลงไปถึงหลวงพ่อเขก เขกสามครั้ง เขกสามครั้งแล้วก็จับหัวเข้ามา พ่นน้ำลายใส่หัวจะหน่อย สบายใจ อย่างนี้ก็เรียกว่าไปหาพระ ไม่เข้าเรื่อง ไปทำพิธีกรรมที่มันไม่ถูกต้อง ตามหลักการในทางพุทธศาสนา เขาเรียกกันว่าไสยศาสตร์ ไสยศาสตร์เนี่ยก็มีไว้สำหรับคนที่ ปัญญาอ่อนๆยังไม่มีปัญญา ชอบให้เขาทำอะไรแปลกๆให้กับตน เพราะงั้น การหากินในทางไสยศาสตร์นี่ก็พอได้กินได้ใช้เหมือนกัน เพราะว่าคนโง่ยังมีเยอะ ในบ้านเมืองของเรานี่คนโง่มีเยอะ คนฉลาดไม่ค่อยมากเท่าไหร่ เป็นอย่างนั้น คนก็ไปหามาสู่ วัดไหนมีอาจารย์ ประเภทปัญญาอ่อนคนก็ไปมากเหมือนกัน ไปหาของเหล่านั้นไปรดน้ำมนต์ไป ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ อะไรต่างๆซึ่งมันไม่ใช่เรื่องถูกต้อง เพราะว่าเรื่องทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต ก็เกิดจากตัวเราเอง เราทำให้มันเกิดขึ้น เรียกว่าเคราะห์ดีบ้างเคราะห์ร้ายบ้าง เคราะห์ดีก็เกิดเกิดจากการทำดี เคราะห์ร้ายเกิดจากการทำไม่ถูกต้อง แล้วจะไปสะเดาะมันออกได้ยังไง เมื่อความคิดนั้นยังอยู่การกระทำนั้นยังอยู่ มันก็สะเดาะไม่ได้ แต่ถ้าว่าเรารู้หลักการทางพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสอนว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ เหตุนั้นอยู่ที่ไหน ก็อยู่ที่ตัวเรานั่นเอง เราเป็นผู้สร้างเหตุ เหตุดีก็มีเหตุชั่วก็มีเหตุให้เกิดความสุขก็มี เหตุให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนก็มี เหตุให้ยากจนก็มี เหตุให้ร่ำรวยก็มี ทำเหตุให้เป็นโรคก็มี เช่นทำเหตุให้เป็นโรคเอดส์บ้าง ให้เป็นโรคอะไรเกิดขึ้นในร่างกาย มันเกิดเพราะเราทำทั้งนั้นแหละ ไม่ได้เกิดเพราะดวงไม่ดีโชคไม่ดีไม่เกี่ยว เรื่องดวงเรื่องโชคไม่เกี่ยว แต่ที่เกี่ยวข้องสำคัญก็คือว่า เราทำให้มันเกิดขึ้นทั้งด้านดีด้านเสีย ถ้าเกิดด้านดีก็สบายใจ แต่ถ้าเกิดด้านเสียก็เป็นทุกข์ เป็นทุกข์แล้วก็ไม่รู้จักตัวความทุกข์ ไม่รู้จักเหตุของความทุกข์ ไม่รู้ว่าทุกข์แก้ได้ แล้วไม่รู้ต่อไปว่าจะแก้อย่างไร เป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะขาดการศึกษา ไม่อ่านหนังสือธรรมะเสียบ้าง ไม่ไปฟังธรรมะเสียบ้าง เพราะไม่เข้าใจเรื่องธรรมะถูกต้อง และชีวิตอยู่อย่างหลับหูหลับตาเดิน คนตาบอดเดินไปไหนก็ต้องถือไม้เท้า เอาไม้เท้าทางตาถือไปตีปังแฝงไป เข้าไปได้ คนตาบอดไปเที่ยวทั่วกรุงเทพ ไปปากน้ำก็ได้ไปบางรักไปสาทร ไปไหนก็ไปได้ เคยถามก็ว่าไปทำไม ก็ ไปดู เห็นไม่เห็น แล้วไปทำไมก็ไปคลำคลำไปตามเรื่อง เนี่ยเดี๋ยวไปไปคลำไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้น เขาไปเพื่อให้มันสบายใจ แต่ก็เก่งเหมือนกันขึ้นรถเมล์ลงได้ถูกต้อง ถึงที่ลงก็ก็ลง ลงได้ถูกต้องเรียบร้อย เห็นเห็นไปมาบ่อยๆบางคนไปมาเรือบินน่ะ คราวหนึ่งหลวงพ่อไปโคราช แล้วก็ขึ้นเรือบินที่โคราชกลับกรุงเทพ เขานั่งฝางอยู่นั่งด้านนอก จะต้องเดินเข้าไปข้างในบอกว่าอ้าว ขอทางหน่อย พอพูดว่าขอทางหน่อยก็บอกอ๋อหลวงพ่อ เขาก็เก่งจำเสียงได้ ไม่ได้พบหลวงพ่อหลายปีแล้ว หลวงพ่อไปไหน ก็กลับกรุงเทพ ขึ้นที่โคราชมาทำไมโคราชว่ามนมาเทศ เลยนั่งคุยกันไปเขาบอกไหม นานแล้วไม่ได้ไปเยี่ยมหลวงพ่อ ผมมันทำงานเวลานี้ เที่ยวเปิดโรงเรียนคนตาบอดที่ขอนแก่นที่มหาสารคามร้อยเอ็ดหลายแห่ง เขาเป็นผู้กวดการทั่วไป เปิดโรงเรียนตาบอด เขาไปเรียนถึงเมืองอเมริกา ตาบอด ไปได้ปริญญา มาจากอเมริกา แล้วเขาบอกว่าผมคิดถึงบุญคุณของคุณไก่อยู่เสมอ แต่ไม่ก็ได้ไปเยี่ยมหาคุณไก่ ท่านได้ช่วยเหลือพวกคนตาบอด เป็นกรรมการดูแล เขาบอกว่านึกถึงอยู่ ผมได้เอาตัวรอดก็เพราะว่าคุณไก่นี่เอง แล้วก็คุยไปคุยมา เขาล้วงในกระเป๋า เอาเงินสองพันบาทใส่ย่ามไม่ด้วย บอกว่าทำบุญกับหลวงพ่อ นี่ตาบอดแต่เขาทำอะไรได้หลายอย่าง คือบอดแต่ตาใจไม่บอด เป็นคนที่ เสมอว่าก่อนนี้คนตาบอดอยู่หน้าวัดเนี่ย เขามาฟังเทศกันทุกอาทิตย์ เดินเป็นแถวถือไม้เท้าก็แก๊กก็แก๊กมากัน มานั่งฟังธรรม แต่เดี๋ยวนี้ ไอ้โรงเรียนคนตาบอดนี่ อยู่ในความอำนวยการของพระโรมันคาทอลิก อันนี้วันอาทิตย์นี่เขาก็ ให้ข้าวบูดเลยไม่ได้มาวัด พบทีไรบอกแม่โมนี่ไม่ได้ไปวัด ไม่ได้ไปฟังหลวงพ่อ เพราะว่าบาทหลวงเขาไม่ให้ไป แต่เขาก็ยังเป็นชาวพุทธอยู่นะตามพ่อแม่ อันนี้เป็นเป็นเรื่องชีวิตของคนเราที่ เป็นไปในรูปต่างๆกัน อันนี้เราที่เป็นคนไม่พิการ คือตาไม่บอดหูไม่หนวก อะไรต่ออะไรเรียบร้อย ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีปัญหาในชีวิต ย่อมมีปัญหาเกิดขึ้นบ่อยๆและเมื่อปัญหาเหล่านั้นเกิดขึ้นเราไม่รู้ คือไม่รู้จักตัวปัญหา ไม่รู้เหตุของปัญหา ไม่รู้ว่าปัญหาเป็นเรื่องแก้ได้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้อย่างไรนี่นี่คือความยุ่ง ในชีวิตประจำวัน เพราะไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ ถ้าจะเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็ต้องเรียนจากพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าพระพุทธเจ้า สอนเรื่องนี้มากกว่าเรื่องใดๆสอนให้เราเข้าใจเรื่องปัญหา แต่เรียกว่าเป็นความทุกข์ พระองค์ตรัสกับภิกษุทั้งหลายบ่อยๆว่าภิกษุทั้งหลาย ในกาลก่อนก็ดี ในกาลข้างหน้าก็ดีในกาลปัจจุบันนี้ก็ดี เราสอนเรื่องเดียวที่สำคัญ คือเรื่องความทุกข์และการดับทุกข์ได้นี่ หลักการทางพุทธศาสนาเนี่ยสำคัญที่ตรงนี้ คือสอนให้รู้จักความทุกข์ และรู้จักดับทุกข์ได้ แต่ว่าแจกออกไปก็เป็นสี่เรื่อง คือเรื่องความทุกข์ เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ เรื่องความดับทุกข์ เรื่องทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้เรื่องความทุกข์นี่มันอยู่ที่ไหน ก็อยู่ในชีวิตของเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่ชีวิตของเราเอง อยู่ที่ความคิด การพูดการกระทำการคบหาสมาคม การไปการมาในที่ต่างๆแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเรา เกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็เป็นไปตามเครื่องปรุงแต่ง ถ้าว่าเหตุเป็นให้เกิดทุกข์ก็เป็นทุกข์ให้ร้อนใจก็ร้อน ให้เศร้าโศกให้เสียใจอะไรต่างๆมันก็เกิดจาก ตัวเราเอง เราคิดไม่เป็น ทำไม่ไม่ถูกพูดไม่ถูก คบกับคนที่มันไม่ถูกต้อง มันก็เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาในชีวิตของเรา เราไม่ได้ศึกษาอะไรไว้ก่อน เช่นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัว ทุกครอบครัวต้องมีเรื่องอย่างนี้ เช่นว่าเราอยู่ด้วยกันมีพ่อแม่ มีลูก บางทีก็ลูกถึงแก่กรรมไป ลูกถึงแก่กรรมไปก็คุณแม่เนี่ยเสียใจมาก เสียใจจนไม่รู้จะทำอย่างไร เสียใจ เลยก็มามาที่วัด สามี